เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม BLEACH Mobile 3D กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ย เมื่อเช้าสดๆร้อนๆได้มีการอัปเดต patch ใหม่ครั้งแรกนะครับผมซึ่งก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ นี่เลยครับก่อนที่จะเข้าไปดูนะครับ ดูรายละเอียดทั้งหมดตรงนี้ก่อนนะครับผมเนื้อหาของการอัปเดตนะครับ อัปเดตที่หนึ่งเนี่ยเป็นการเพิ่มระบบการต่อสู้ สามต่อสาม แบบเรียลไทม์เข้ามานะครับ คัดเลือกหน่วยปราบปราม อันที่สองเนี่ยจะเป็นการเพิ่มระบบพรสวรรค์นะครับ ตัวละครสามารถเพิ่มคุณสมบัติของตัวละครต่างๆ ได้นะครับ ส่วนวิธีได้รับวัสดุอัปเกรดของพรสวรรค์ตัวละครเนี่ยได้จากด่านทั่วไปบทที่เก้านะครับ ด่านชั้นยอดบทที่เจ็ด แล้วก็ด่านฝันร้ายบทที่ห้านะครับผม แล้วก็ได้จากบอสเพื่อนเนี่ยเลเวลแปดสิบเอ็ดนะครับผม แล้วก็ได้จากการคัดเลือกหน่วยปราบปรามได้จากในร้านค้านะครับผมในร้านมอ แล้วก็ในส่วนที่สามที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยจะเป็นการเพิ่มฟังก์ชันนะครับอัพดาวของประดับนั่นเองนะครับผมแล้วก็เวลาเราแยกชิ้นส่วนของประดับเนี่ยจะสามารถได้รับหินวิญญาณที่เอาไว้ใช้อัพดาวได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของการปรับปรุงเนื้อหาเนี่ยจะมีการแก้ไขแผนการนะครับลงฝึกโดโจปกป้องกำแพงเซเลนะครับจากที่ลงดันลง dungeon เนี่ยได้เวลาสองรอบเนี่ยให้ลดเหลือหนึ่งรอบเท่านั้นนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับผมว่าแต่ละอันเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะนี่ครับอันแรกเลยครับโบนัส login นะครับผมโอ้โหซึ่งมันแจกเยอะมากๆครับ เนี่ยที่ผมได้ของวันนี้นะฮะมีหีบเครื่องประดับระดับ B นะครับผมแล้วก็คิตตันเนี่ยสองร้อยนะครับผมแล้วก็ชิ้นส่วนอเนกประสงค์อีกห้าเศษนะครับผมอ่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันเลยดีกว่านะอันแรกเนี่ยที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับในส่วนของการคัดเลือกหน่วยปราบปรามนำเข้ามาที่วิธีเล่นนะครับผมอันนี้เนี่ยจะได้พวกคัมภีร์พรสวรรค์นะครับยา อี เอ็กซ์ พี พรสวรรค์แล้วก็พวกสมบัติต่างๆนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าไอ้พวกที่ได้จากลงดันเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับเนี่ยเดี๋ยวลองเล่นให้ดูเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูนะครับกดเริ่มไปเลยนะครับผม ส่วนพวกของรางวัลเนี่ยจะได้จากนี่นะครับผมเห็นไหมพวกคัมภีร์พรสวรรค์นะครับพวกยา อี เอ็กซ์ พี พรสวรรค์สีม่วงสีเขียวสีแดงอะไรประมาณนี้นะฮะอ่าเดี๋ยวลองกดจับคู่ให้ดูเลยครับในการจับคู่เนี่ยก็ต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะครับไม่รู้เกณฑ์จับคู่เนี่ยมันจับเกณฑ์ยังไงนะครับเพราะว่าบางทีก็ได้พลังน้อยกว่าบางทีก็ได้พลังเยอะกว่านะครับอ่าตอนนี้เข้ามาในส่วนของจับคู่เจอแบบ สามสาม แล้วนะครับเนี่ยเราก็ต้องเจอคนอื่นนะครับบางทีก็อาจจะสุ่มบอทสุ่มอะไรมาบ้างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ <laughs> นี่ครับโอ้โหโนเนียโนเนียเนี่ย aizen มันโกงอย่างเงี้ยนะดูเดี๋ยทั้ง stun ทั้งดูดเลือดนะครับบางทีเนี่ยเลือดเหลือน้อยๆพอใส่ skill ทีสองทีเนี่ยเลือดกลับมาเต็มหลอดได้ภายในช่วงแบบพริบตาเท่านั้นนะ ดูครับ ดูครับอื เลือดแทบไม่ลดครับ แต่อย่างว่าแหละอันนี้เราเจอพลังน้อยกว่านะฮะ ก็ชนะเป็นธรรมดาเนี่ยมันก็จะได้รับหีบสมบัติยา อี เอ็กซ์ พี นะครับในการไปเปิดสุ่มนะครับว่าจะได้สีอะไรนะฮะมาลงลงอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าไอ้ที่ได้ไปเนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้นะฮะ เข้ามาที่ตรงในส่วนของที่มันเขียนว่าตัวละครตรงนี้นะฮะเนี่ย ที่มันเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับเห็นไหมฮะอันล่างสุดนะครับที่เขียนว่าพรสวรรค์นะครับผมเนี่ยมันจะมีให้อัพนะครับอัพเลเวลอัพอะไรพวกนี้นะที่ใช้เนี่ยพวกหินพวกไอ้ลูกแก้วอะไรที่เมื่อกี้ที่เราได้มานะครับสีเขียวสีม่วงสีแดงอะไรพวกนี้นะฮะซึ่งแต่ละตัวเนี่ยจะใช้ไม่เหมือนกันนะครับจะใช้คนละสีนะมีทั้งหมดสามสีนะครับผมก็จะมีสีม่วงสีเขียวและสีแดงนะครับ ซึ่ง aizen อารันคาเนี่ยใช้เป็นสีเขียวนะครับอย่างอุลาฮาร่าเนี่ยใช้เป็นสีแดงนะครับอ่ะกดอัพไปเลยโอ้โหทีเดียวขึ้นสิบเก้าเลเวลเลยนะครับผมอ่าแล้วก็อย่างเคมปาจิเนี่ยใช้เป็นสีม่วงนะครับผมซึ่งพลังเนี่ยขึ้นมาอีกเยอะมากๆนะครับดูครับผมขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะครับยิ่งเราอัพเลเวลเยอะมากเท่าไหร่เนี่ยพลังก็ยิ่งสูงขึ้นนะครับส่วนสำหรับการหาเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนนะครับเนี่ยถ้าเราเลเวลสามสิบนะครับเราจะได้เอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์ออร่าใต้เท้าด้วยนะครับแล้วก็ได้อีกทีเนี่ยคือตอนเลเวลห้าสิบนะครับเอฟเฟกต์ใต้เท้าเนี่ยคืออันไหนนี่เลยครับผมเนี่ยเห็นไหมที่เป็นสีเขียวๆอย่างนี้นะครับเอฟเฟกต์ใต้เท้านะครับเนี่ยเฟี้ยวใช่ไหมฮะเดี๋ยวรอดูเอฟเฟกต์เวลห้าสิบอีกทีนะว่าจะเปลี่ยนสีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมอ่าแล้วก็มาในส่วนของ skill พรสวรรค์นะ skill พรสวรรค์เนี่ยเราสามารถอัพได้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมส่วนสำหรับผมเนี่ยจะเน้นไปทางตัวของการอัพ cooldown ละกันนะครับ aizen อรันคานะแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมมันจะพอเราอัพไปช่วงหนึ่งเนี่ยบางทีเนี่ยบางอันมันจะมีเงื่อนไขการอัปเกรดให้เราด้วยนะครับซึ่งอย่าง aizen อรันคาเนี่ยจะเป็นในส่วนของงินกับโทเซนนะครับที่ต้องผ่านตัวคุณสมบัติถึงคุณสมบัติสีคุณภาพสีขาวนะครับผมแล้วก็ตัวละครเนี่ยขั้นที่หนึ่งแล้วก็เขตแดนบวกหนึ่งด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปบวกเขตแดนบวกหนึ่งเนี่ยคืออันไหนนะครับตรงนี้ผมยังไม่ผ่านนะเดี๋ยวผมไปทำให้ดูนะครับงินกับโทเซนนะมานี่เลยครับผมหางินก่อนครับอ่างินแล้วก็เข้าไปที่ตรงนี้ครับผมแล้วก็เขตแดนตรงนี้ครับบวกหนึ่งไปเลยครับเนี่ยครับ ตีบวกอย่างนี้นะครับเราถึงจะผ่านนะฮะ อ่าเสร็จแล้วครับผมแล้วเราก็ไปที่โทเซนอีกตัวครับนี่ครับโทเซนก็ต้องบวกเหมือนกันนะครับทำเป็นบวกหนึ่งให้หมดนะโดยแต่ละตัวเนี่ยเงื่อนไขมันจะไม่เหมือนกันนะครับผมอย่าง aizen อรันคาเนี่ยก็จะใช้เป็นตัวงินกับโทเซนนะฮะอ่าเดี๋ยวเราไปดู aizen อีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ ลองดูดิอัพได้อีกไหมอ่าเห็นไหมเนี่ยคืออัพได้แล้วนะเป็นติ๊กถูกเหมือนเงื่อนไขผ่านมาแล้วนะครับที่เหลือเราก็รอแค่แต้มพรสวรรค์เท่านั้นนะครับผมเนี่ยโดยแต่ละอันเนี่ย skill มันจะแตกต่างกันไปนะก็แล้วแต่ว่าตัวไหนเป็นสายด้านไหนหรืออะไรยังไงนะครับถ้าตัวที่เป็นพวก skill แรงๆ หรือ skill มีประโยชน์เยอะๆนะให้อัพเป็นพวกลด skill เวลา cooldown ลด skill อาวุธเวลา cooldown ลงให้หมดนะครับผมซึ่งมันจะช่วยตรงนี้เนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะครับซึ่งผมเนี่ยตอนแรกก็ไปมั่วไปเยอะอยู่นะครับเพิ่งจะมานั่งสังเกตทีหลังนะครับผมอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ skill เก้าพริบตาเนี่ยลด cooldown ลงนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นปลดปล่อย damage นะครับอ่าฝั่งนี้จะเป็นเกี่ยวพวก skill กองหนุนเป็นหลักนะครับผมก็สามารถไปลองดูกันได้นะในส่วนของแต้มพรสวรรค์เนี่ยเราก็จะได้จากอ้าวผมกดอัพไปเฉยเลยเมื่อกี้ <laughs> อ่าในส่วนของแต้มพรสวรรค์เนี่ยได้จากไหนครับได้จากคัดเลือกหน่วยปราบปรามที่เราลงเมื่อกี้นี้นะครับกับในมอนะครับส่วนลูกแก้วเนี่ยได้จากไหนบ้างนะลูกแก้วเนี่ยจะได้จากหน่วยคัดเลือกปราบปรามนะครับแล้วก็พวก dungeon ต่างๆคืออันไหนครับผมเข้ามาที่ท้าสู้ตรงนี้นะเนี่ยในส่วนของด่านทั่วไปเนี่ยจะได้ตั้งแต่ด่านบทที่เก้าเป็นต้นนะครับผมเนี่ยอย่างด่านนี้เนี่ยก็จะได้เป็นลูกสีแดงนะครับผมอย่างด่านกิมจอเนี่ยเงื่อนไขผู้พิทักษ์ปะทะผู้ทำลายเนี่ยก็จะได้เป็นสีเขียวนะฮะเนี่ยเราสามารถมารีหาเก็บเอาไว้ได้นะครับแล้วก็เนี่ยคมดาบสีขาวที่แช่แข็งเนี่ยจะได้เป็นสีม่วงนะครับเราสามารถเก็บหารอทิ้งไว้ได้เลยนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่เราจะได้เนี่ยก็คือในส่วนของศัตรูแก่งจู่โจมนะครับเลเวลแปดสิบขึ้นไปนะที่ผมสังเกตนะฮะพอลงเสร็จแล้วเนี่ยมันจะแจกมาให้นะครับผมซึ่งเราก็จะได้จากในส่วนของตรงนี้ด้วยนะอ่าแล้วมันก็จะมีในส่วนของตรงที่มันเพิ่ม dungeon เข้ามาใหม่นะครับอ่าแต่ก่อนที่จะไปดู dungeon ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะนี่ดูตรงนี้ครับที่มันปรับปรุงใหม่นั่นเองนะครับที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่ามันเหลืออย่างละหนึ่งเท่านั้นแต่ว่ามันดีขึ้นตรงที่ว่ามันประหยัดเวลาขึ้นนะครับไม่ต้องลงทีเดียวอย่างละสองรอบสองรอบช่วยประหยัดเวลาสำหรับผู้เล่นนะครับผมแต่ว่ารางวัลเนี่ยจะได้เพิ่มอีกเท่าตัวเลยนะฮะจะได้เพิ่มเยอะขึ้นนั่นเองแล้วก็ในส่วนของ dungeon ใหม่เนี่ยจะเป็นตรงนี้นะครับผม dungeon หลายคนนั่นเองนะครับ dungeon นี้เนี่ยจะได้พวกโกนะครับหินเลื่อนขั้นหรือชิ้นส่วนอเนกประสงค์ ssr ต่างๆนานานะครับผมซึ่งตรงส่วนของตรงนี้เนี่ยมีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของประดับนะครับที่ผมบอกไปนะครับตรงนี้ครับผมเนี่ยแต่ผมไม่ค่อยมีประดับอะไรมากมายเลยนะ <laughs> เนี่ยในส่วนของอัพดาวนะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยเห็นไหมหินวิญญาณตรงนี้ที่จะเอามาอัพดาวได้เนี่ยที่พลังเนี่ยจะเพิ่มอีกหลายพันเลยนะครับผมแต่ว่าหินวิญญาณตรงนี้เนี่ยเราสามารถได้จากไหนได้จากการแยกชิ้นส่วนของประดับนั่นเองนะครับผมเหมือนแยกชิ้นส่วนพวกตัวละครพวกอะไรพวกเนี้ยครับผมเราก็จะได้เป็นชิ้นส่วนของประดับหินวิญญาณนั่นเองนะครับเพื่อเอามาอัพครับผมแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับ patch นี้นะฮะที่เป็นไฮไลท์เลยนั่นก็คือตัวที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับผมนี่เลยครับอ่าเพิ่มเข้ามาถึงสามตัวเลยนะครับนี่ครับผมเป็นโทชิโร่ร่างbankaiที่ผมรออยู่นั่นเองนะครับ skill เนี่ยโกงมากๆแล้วก็ดีสุดๆนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกกันนะครับเดี๋ยวทำรีวิวทีเดียวสามตัวรวดเลยแล้วกันนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับดูครับ status พื้นฐานเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมเลยนะครับ damage ค่อนข้างที่จะโหดมากแล้วก็ตัวจับคู่เนี่ยหาไม่ยากนะครับผมอ่าอีกตัวหนึ่งก็เป็นเนลโตนะครับโอ้โหโตจริงๆครับร่างนี้ เลือดค่อนข้างเยอะครับ ตัวจับคู่ก็ กลางๆครับ ไม่ถือว่ายากไม่ถือว่าง่ายเกินไปนะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งฮิราโกะชินจินะครับ ไอ้หนุ่มผมบ๊อบนั่นเองนะครับผมเนี่ย status พื้นฐานค่อนข้างโอเคครับผมตัวจับคู่ค่อนข้างหาง่ายนะ ส่วน skill เดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังกันนะครับ โอเคสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผม ใครที่มีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบทุกคนเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ